สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่กำลังหวั่นไหวเพราะคุณ ค่ะมาดูนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมาดูนะคะ มีนักษัตรหรือว่าราศีใดบ้างนะคะที่เกี่ยวข้อง นักษัตรจอ นักษัตรมะเมีย นักษัตรชวด นักษัตรมะโรง ราศีธนู นักษัตรระกา ราศีตุล นักษัตรมะเส็ง นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรมะแม นักษัตรขาน มาดูนะคะว่าพลังงานนะใครที่กำลังแอบหวั่นไหวเพราะคุณนะคะ ค่ะเป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองได้นะคะ เพราะว่าที่กำลังจะหวั่นไหวเพราะใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เป็นการดูโดยรวมดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะ ขออนุญาตดูนะคะ The Emperor สามถ้วย เจ็ดไม้ เก้าดาบ Nine of Cups พลังงานนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ มีความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ มีมาดนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แต่ว่าเขานะคะ ตอนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันได้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีการบล็อกกันไป ไม่พูด ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน หรือว่ามีการปฏิเสธความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ เขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็แสดงความรู้สึกตรงกันข้ามออกมา เหมือนเป็นการปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง แต่เขาก็อยากจะมีช่วงเวลาที่ได้อยู่เคียงข้างกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่เขารู้สึกพิเศษ คนที่เขารู้สึกหวั่นไหวนะคะ เมื่อได้อยู่เคียงข้างคุณ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีนี้ให้กับคุณ อยากจะมามอบถ้วยมามอบความรักให้กับคุณ เขาคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดี บุคลิกดี มีคารมที่ดีนะคะ ดูไพ่นะคะ หกเหรียญ Queen of Wands The Tower Queen of Swords เก้าดาบ คนที่แอบหวั่นไหวเพราะคุณนะ เขาและคุณอาจจะมีการจบกันไปแบบกระทันหันนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในช่วงเวลานี้นะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ เขาเฝ้าคิดถึงคุณเครียดแล้วก็คิดมากเรื่องของคุณอยู่นะ ไม่สามารถ move on จากความรู้สึกที่มีต่อคุณได้เลยนะ ช่วงเวลานี้ เขาคิดถึงรอยยิ้ม คิดถึงความสดใส ความร่าเริงของคุณนะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาของเขานะคะ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ อยากจะมาดูแลคุณนะคะ อยากจะเป็นสายเปย์เพื่อคุณนะคะ Death Wheel of Fortune King of Pentacles The Fool Judgment ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีการจบกันไปแล้ว ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ หรือบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับแพทย์หมอพยาบาลได้นะคะ เขายังคง เขายังคงมีความมั่นคงกับคุณ ยังคงรู้สึกถึงคุณ ยังคงคิดถึงคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดี มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ในใจเขานะยังคงรู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ เขาคิดว่าการที่คุณและเขาเจอกันนะคะ เพราะว่าโชคชะตานะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ Wheel of Fortune หรือว่า เขาเชื่อว่าคุณและเขาเจอกันเพราะว่าพรหมลิขิตด้วยนะคะ เขาคนนี้เป็นคนรักอิสระนะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ตอนนี้เขารอเวลารอโอกาสนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเข้าหาคุณอยู่นะคะ ดูนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร งานถนัด สร้างรายได้ จริงจัง บริหารจัดการ เส้นทางโชคชะตา อาจจะมีบางท่านนะคะที่มีงานถนัดเฉพาะตัวนะ มีความสามารถพิเศษ บางท่านอาจจะเป็นช่างสักคิ้วได้นะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มุ่งเน้นด้านการสร้างรายได้เป็นหลักนะ หาเงินเก่งนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นผู้บริหารเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะ เป็นคนที่อยู่ในระดับแถวหน้า เป็น ซี อี โอ ได้นะ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ เขาจริงจังนะคะ เขาจริงจังกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะที่มีต่อคุณ เขาเชื่อว่าคุณและเขาเจอกันเพราะว่าโชคชะตานะคะ หรือว่าพรหมลิขิตนะคะ ที่ได้มาเจอกันมาดูไพ่สุขีนะคะ อยากจะบอกอะไร เปิดใจ ประสบความสำเร็จนะคะ มีขวัญกำลังใจ นางฟ้า สุขใจ ตอนนี้หัวใจของเขานะ ผลิบานแล้วนะคะ มีความสุข มีความรักเกิดขึ้น หากคุณเป็นหญิงนะ คุณก็เป็นนางฟ้าในใจของเขานะ คุณเป็นคนที่น่ารักในสายตาของเขานะคะ เขามีขวัญและกำลังใจ มีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้กับคุณ หากเขาเป็นคนในอดีตของคุณ เขาจะวนกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาทำความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จนะคะ สามารถประสบความสำเร็จได้ เขาอยากจะให้คุณเปิดใจนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือเปิดใจกับการที่เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ